เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าต้อมนะครับ กับเจ้าการนะครับผม ฝั่งนี้เป็นพี่โยกับพี่เล็กนะครับ เกมสิบสองนะครับ
โดนยังวะคือเหลืองวะ
เตะกันที่สนามวังค้อนะครับผม
โดนอิหยังวะคือเหลืองวะ สีโป้วะนี่
โอ้โห เสิร์ฟดีครับตรงนี้ ป๊าดเสิร์ฟ
งานเขาอันนั้นแล้วสามหนึ่ง <laughs> งานเขาสามหนึ่งมาแล้ว
เออ งั้นเขาสามหนึ่งแล้วต่อ เอาแปดแปดแล้วบัดเนี่ยอีก โอ้ อุ้ยโอ้โหขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แอดมินไม่ได้ถ่ายทอดสดนานแล้วนะครับผมทาง YouTube นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม
แปดแปดละจะต้องละแปดแปดละ
ลงบ่ได้อยู่แล้วมันโดนแล้วเนาะ
อ่าไม่โดน
อ้าว
เอ็นเขาการเลยหันเสียขันเลยเดี๋ยวมันซื้อเหยียดที่นี่
ลูกก็แก๊กนะวะ
ออกเยอะนะครับ
ลูกก็แก๊กนะวะ
จังเติมละขึ้นนี่แต่ต่อเสียที่ต่อสี่หนึ่งต่อหาหนึ่งว่า
เก้าแปด ยกมา โอ้ยดีครับตรงนี้จักที่เรายกไปทางไหนคือว่าแหละเนาะ
นั่นก็สูบมาที่นี่ด้วยดอกมาหรอก ที่ขาดที่ที่บางที่
โอ้โห ไม่ข้ามนะครับ เก้าแปดนะครับ เสิร์ฟ ยก เตะ โอ้โห เตะดีนะครับ ดีแล้วเราสำเร็จได้ก็เครื่องรอบเลยไอ้ต้อม
ถ้าตัวยกซ้ำกันนี่
วาย
บ่ได้เกิดแล้วเนาะ
เนาะ บ่ได้เกิดดีๆบ่ได้เกิดดีๆเออ
เพื่อก็ยกกับกันดอก
ฮะ
หาคนไปเสือบให้ ได้เลย
เออบ่มีลำเสือคือว่า
กูเสือบไปคือเสือบโยนไม้เสือหรอกโยนไม้เขาหลี
<laughs> ซ้ำซ้อมดิโอ้ไม่ข้ามนะครับ แปดเก้านะครับ อืม แปดเก้า เอาโอ้ ยากแล้ว เก้าแปดนะครับ ฝั่งพี่เล็กเสิร์ฟนะครับ โอ้ย โอ้โห ลูกเงี้ยง ดาบสอง เตะ โอ้โห เกี่ยวได้นะครับตรงนี้ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมทีนี้เดี๋ยวฝั่งนู้นกระจูนกันฝั่งนี้กระจูน <laughs> ว่าเราอยู่หันกันดีแล้วเมื่อกี้เนาะ เออ เออ เราอยู่หันพอดีเลยเมื่อกี้สายพอดีเลย อืม แปดเก้า โอ้ลูกนี่ อืม
ถ้าบ่เปิดหัวเนาะ
แมนครับ
ก็บ่มักเปิดหัว
เออ
ก็บ่มักเปิดหัว
ไปไปมามา <laughs> สูสีเก่าๆแล้ว โอ้บ่เปิดหัวคือว่าล่ะ โอ้ เราโขงหัวดีเลยแต่ว่าเปิดหัวเลย เก้าเท่านะครับ โอ้ พอทันเราก็หนีอีก ปรากฏว่านะครับ ฝั่งพี่เล็กกับพี่โยนะครับ ชนะไปนะครับ
พี่ข้าไม่ตายพี่ก็ออกมาตำคุมตำแหน่งตัวเองไง
สิบสองต่อเก้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
กว้างคนเดียวเลย
เสิร์ฟสามลูกรวดเลย
พอผู้อื่นลงไปเตะก่อนครับเจ้านายจะให้ผมเตะอะไรนักหนา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบุญช่วยนะครับผม ไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> แต่ไม่ให้ไปถอนมันนี่เหนื่อยครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ๋อ อยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีครับผม สนามวังค้อนะครับ เอ่อ ตั้งอยู่หลัง เอ่อ ปิ่นทอง ปิ่นทองสองนะครับ นิคมปิ่นทองสองนะครับผม วังค้อนะครับ
เดี๋ยวพักก่อนใจเย็นก็คนเหนื่อยอยู่เจ้านาย
ขอบคุณนะครับ คุณบุญช่วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
เออเนี่ยให้เนี่ยเนี่ยให้พี่ยาวทัศาลงเตะก่อนนี่พี่จีบไว้ข้ามไปก่อนเลยผมพักน้อยหัวหน้าเอกข้ามผมข้ามผมไปก่อนพี่เจ้านายมันไม่ไหว แล้วผมต้องไปแลกข้ามหัวเขาตั้งปืนด้วย เออข้ามไปตั้งสองคู่ก่อน
บนมันนี่
รับทราบครับผมตอนนี้กำลัง โอเค ครับตอนนี้กำลัง จับคู่ใหม่นะครับ คู่ที่แล้ว ฝั่งพี่เล็กเสื้อแดงนะครับ กับพี่โยนะครับ เสื้อสีน้ำเงินฝั่งนี้นะครับ ชนะไปนะครับ สิบสองต่อเก้านะครับ เดี๋ยวคู่ใหม่เราก็จะจะถ่ายทอดให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยว ขอจบ ไลฟ์สดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว คู่ใหม่มาเตะแล้วครับ ลงสนามเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับผม
เขาตายห่ายังบังคับเขาแพ้ แพ้เขาแพ้มาจนขี้ข้านแพ้แล้วที่ไปย่านนี้ ผมไม่กลัวแพ้นะเพราะว่าผมแพ้เยอะแล้วไง ก็ฆ่าไม่ตายไปยืนนานนี่เฉยไหมแทนที่จะออกไปตำแหน่งตัวเอง